เวลาประมาณ4 ชั่วโมงเรามันยังไม่ออกมาเข้าห้องน้ำเลย เห็นยังเห็นน้องยัง
ขนาดยืนอยู่เนี้ยมองข้างบนยังมองไม่ชัดเลยอะ
น้องแน็กแกล้งปวดได้ไหม
ให้วิ่งเอาน้ำไปส่งให้ไหม จะได้ปวดฉี่เร็วๆ
น้องออกมาเปลี่ยนแพมเพิร์สมั่ง แกคิดดูตั้งแต่มาฉันเจอลูก3 วิอะ แล้วคิดดูดิคนอื่นเนี่ยเขาปวดฉี่เดินไปเดินมากันลูกเราไม่ออกมาฉี่เลยแม้แต่ครั้งเดียว เลิศค่ะบังหมดแล้วค่ะ อ่ะทุกคนสุดๆแล้วได้แค่นี้ เออเราก็ว่าลูกใส่แพมเพิร์สเชื่อเราปะล่ะ คนอะไร4 ชั่วโมง5 ชั่วโมงไม่เข้ามาไม่ออกมาเข้าห้องน้ำเลยอะ น้องออกมาหัดเดินมั่งต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก เอาเลิกไลฟ์แล้วเหรอ
เลิกได้แล้ว ให้เอาดูให้เขาไลฟ์ไปดูย้ายไปดูกล้องพี่ ในกล้องเอาโฟกัสน้องแน็กหรือข้างล่าง
มันโฟกัสข้างล่างอะสิมันโฟกัสน้องแน็กไม่ได้มันอยู่ไกลกว่ามันโฟกัส
ข้างล่างนี่กำลังนั่งกินอยู่เลย
เออมันโฟกัสข้างหน้าไง
เออ
เออ
โอเค
เออ เออเต็มกล้องเลยนะโม
กาฬสินธุ์เหรอ
Yes
ยืนแล้ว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 
โยโยโย ลูกไปไหนวะทุกคน
ไหน
แป๊บเดียวลูกหายไปแล้ว ลูกหาย โอ้โห ลูกหายไปแล้วทุกคน ไม่รู้ไปไหนแล้ว แต่เนี่ยกรรมการออกมาหมดแล้วอะนี่ไงสแน็กอัจฉรีเจอเย้วเจอเย้ว เจอเย้ว กินแล้ว
ตรงนู้นได้ไหมมันถึงสว่าง
น้องจะไปไหนไปเข้าห้องน้ำเหรอ
ขอถ่ายรูปตรงสว่างนิดเดียวได้ไหม อ๋อไปกินข้าวก่อนก็ได้นะ
อ๋อแต่กล้องใจดีมันไม่อยู่แล้วนี่หว่า โอ้ยนู่นดูจ๊าบจ๊าบเปลี่ยนชุดมาแล้ว จ๊าบเปลี่ยนชุดเป็นสีขาวแล้ว
ยังไม่ confirm ถามแล้วถามอีก
นี่เสื้อในคอนเสิร์ตเลย
เขาบอกว่า
อย่างเท่
ฟ้า มีนปื้มพี่ชาไป17แต่ว่าพี่มีนไป19
อ่ะเดี๋ยวต้องดูไม่แน่หนูอาจจะได้ไปเพราะพี่มินแต่หนูต้องไปซ้อมก่อนหรือเปล่าเพราะพี่มินไม่ได้ร้องไง
หนูไป 19ไหม หนูซ้อมไลฟ์สดหนูวิดีโอคอล
ถ่ายรูปให้หน่อยดิ เออ
จะได้รูปดีหรือรูปอะไร
ไม่เป็นไรดีกว่าไม่มีถ่ายหน่อย
ฝาก
ไม่ใช่ป่ะ
ไม่หยิบเรา อันนี้เหรอ
วิดีโอคอล
ฝาก
ปากหมด
หล่อแล้ว
รอจะทรงแป๊บ
แต่งหน้าเองพูดนี่ผู้ชาย
น้องมีอันถามกลับกี่โมง
วันนี้เหรอครับ
ยังไม่รู้น้องบอกมีว่างก็มาเหอะ เออ
รอ
น้องบอกมา9 โมงยัง10 โมงกว่าเลยมีอันมาเหอะเวลาเยอะแยะ <laughs> เฮ้ยเราไม่ใช่มิจฉาชีพแบบลูกได้กระเป๋าแล้วอย่างเท่อะ
โอ้ย
อุ้ย อุ้ย เท่เท่น้องจัด
เขาบอกเอาอีกเอาอีกอะในเนี้ย
เอาอะไร
แบบเขาเหมือนแบบเนี้ยอย่างเงี้ยเออ
อุ้ย <laughs> จะโดนต่อยเหรอทุกคน
เหมือนเชียร์มวยว่าคนถ่ายรูป
อุ้ย <laughs> อีกในไม่ช้าเราจะโดนแล้ว
บายบายเขาบอกว่าวิ่งวิ่งวิ่งกระเป๋าแพงอะ
ไม่มีอะไรเลยในกระเป๋า มีแต่ลอตเตอรี่
อุ้ย
เขาบอกว่าที่หนูไปส่งของขวัญเมื่อวานมันแลกโหวตได้เราบอกให้หนูไปโหวตกันอะในเนี้ยแต่นี่ก็ไม่รู้ว่าโหวตยังไง
ไม่ขึ้น
ไม่รู้ว่ามันโหวตยังไงเหมือนกันเขาบอกว่าเดี๋ยวศึกษาแล้วบอกใช่ไหม เขาบอกว่า 10 คอยได้ 1โหวต
ใช่ก็เขาบอกสิพอได้หนึ่งตัวแต่เราส่งเมื่อวานส่งไป12,000ใช่ไหม
12,000 บาทเหรอ
12,000ตัว 12,000เหรียญ
12,000คอย
เข้าไปดูอีตรงสิทธิ์ไม่มีอ่ะแบบไม่ขึ้นอ่ะเห็นคนพิมพ์เยอะเลยว่าแบบสิทธิ์โหวตไม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
1,200โหวต
เดี๋ยวต้องอาจจะต้องลองดูอีกทีวันนี้เขามีไลฟ์กันไหม
คะแนนไปกินข้าวค่ะ
<laughs> โอเคโอเคบ๊ายบาย
เขาบอกต้องไปขอคืออะไรวะ ไม่รู้ขอพี่ไผ่ไง
<laughs> ชงจัด
สแน็คไปกินข้าว
โอเคทุกคน